ถ้าพางเยอะไปหน่อยครับผม <laughs> น่าจะพางเยอะแล้วก็ ตรงปลายชานนะครับ ปลายคอนสูตรที่ว่ามันงอลงนะครับ มันจะเหมือนกับ ผมพางไปเหมือนกับผมเหน็บมันเกินไปอะ แล้วมันไปค้ำตรง ไอ้ตัวนั่นอะ มันเลยกดบ่ลงครับผม เนาะ ตอนขึ้นก็บ่ได้ดูเนาะ เมื่อกี้มีคนอยู่ข้างในนะครับผม เขาไล่ไก่ไล่อย่างอยู่ไหนน่ะ บินขึ้นบินลง <laughs> หลายรอบละ โอ้ย เดี๋ยวลองเอา ลงแล้วก็จัดระเบียบทำไมเนาะ เดี๋ยวได้แน่นอน โอเคเนาะ ครับ เก่งคนเมืองแพร่ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่นะครับผม นี่ครับ วันนี้ก็เอามาสองต่อนะครับผม มาเล่นเพนียดให้ท่านผู้ชมได้ชมบ้างนะครับผม วันนี้เอานกใหม่มานะครับผม เอา จากว่าจื่อมันจื่อหยังเนี่ย โอ้ย จุประจ๋ำจื่อบ่ได้ นกใหม่แต๊ๆ เลยนะนี่ ไอ้เจ้าเพชรเมืองแพร่เนาะ เพชรเมืองแพร่นะครับ เป็นนกต่อเพนียดสายป่าเมืองแพร่นะครับผม เป็นนกเสียงเล็ก 1 ไปหา 2 ครับ 1 กุกไปหา 2 นานๆ ทีจะมาสองนะครับผม เป็นนกหนักคูเนาะ เป็นนกหนุน ก็คารมอะไร โอเค นี่ก็เป็นเจ้ากาโตะเนาะ เอามาสแตนบายไว้เผื่อไอ้ตัวนี้บ่เล่น เขาก็จะเอากาโตะเล่น หรือว่าไอ้กาโตะบ่เล่น เขาก็จะเอาตัวนี้เล่น บ่ฮู้ว่าเปิงปากันไปจะแน่เนาะ นี่ครับผม หมายวันนี้ เดี๋ยวเขาจะขึ้นตรงนั้นนะครับผม เช็คเสียงละ เดี๋ยวผมขึ้นแถวตรงนั้นเนาะ โอเคนะครับผม ก็จะเอาเจ้าเพชรเมืองแพร่นะครับ นกต่อเพนียดนะครับผม นกฝึกเนาะ เผื่อใครสนใจนกฝึกนกหยังเนาะ ก็จะเอาลองเทสลองหยังหื้อเนาะ ว่านกตัวนี้ประมาณไหนนะครับผม นี่ ไอ้บุญเด้อ โอเค รอลุ้นรอชมเนาะ รอลุ้นรอชมว่าจะประมาณไหน อยู่แต่ควายเนี่ย บ่ง่อมนี่วันนี้ ทีมงานบ่หยุดครับ เราหยุดครับ ช่วงปีใหม่ เราบ่หยุด ทีมงานหยุด หลังปีใหม่มาละ เอาว่างละ ทีมงานเริ่มทำงานต่อเนาะ แน่นอน โอเคเนาะ หวานจวก นี่ มา ตัวเนี้ยครับ เอาไปเนี่ย เพชรเมืองแพร่เนี่ย ครับผม แปลกเลยครับผม ถ้าพางเยอะไปหน่อยครับผม <laughs> น่าจะพางเยอะแล้วก็ ตรงป๋ายชานนะครับ ป๋ายค้อนสูตรที่ว่ามันงอลงนะครับ มันจะเหมือนกับผมพางไป เหมือนกับผมเหน็บหั้นเกินไปอะ แล้วมันไปค้ำตรงไอ้ตั๋วนั่นอะ มันเลยกดบ่ลงครับผม เนาะ ต๋อนขึ้นก็บ่ได้ดูเนาะ เมื่อกี้มีคนอยู่ข้างในนะครับผม เขาไล่ไก่ไล่หยังอยู่ในน่ะ บินขึ้นบินลง <laughs> หลายรอบละ โอ้ย เดี๋ยวลองเอาลงแล้วก็จัดระเบียบทำไมเนาะ เดี๋ยวได้แน่นอน โอเคเนาะ ถ้ามันบน นั่นไงครับผม บอกละ มันต้องโดน <laughs> จะเหลือเหรอ ตะกี้ไม้บอกกำแล้วก็มึง <laughs> โอเคครับ ไปผ่อกั๋นเนาะ
ผม ปู๊นเด้อ ปู๊น นี่ครับ แน่นอนอยู่แล้วครับผม เรื่องของเรื่องมันถ้าจะ อันนี้เนาะ เดี๋ยวมาให้ชมนะครับผม ตะกี้ผมเอาลงทำก็บ่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ไม้มันค้ำนะครับผม ผมก็บ่ได้เห็น พรางอย่างเดียว เห็นมันพรางว่างามสวยๆ ก็ เออ ที่ไหนได้ มันก็ต้องดูด้วยนะครับผม หลุดไปแล้วมันก็ <sighs> ปู๊นครับ เดินพบๆ ดุนะครับ นกป่าตั๋วนี้ดุ เป๋นเจ้าถิ่นนะครับ เจ้าถิ่น นี่ เช้าสังเกต งอ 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 ล็อกได้ดีก็จริง แต่มันงอ มันบ่ใจ้ซ้าวแบบล็อกนะครับตั๋วนี้ แบบตี้ผมใจ๊เป๋นซ้าวแบบล็อกเนาะ อันนี้คือว่าสำรองนะครับผม แล้วก็นกต่อของเฮานี่ มันบ่ใจ้นกต่อนะครับผม มันคือนกฝึก ก๋านเล่นก๋านหยังก็พอดี มันเป๋นนกฝึก อย่างน้อยนี่ผมหื้อ 30-40 อยู่ บ่เท่าไหร่เนาะ อย่างไอ้ เขาเรียกว่าไอ้โบ๊ะบะ เจ้าโบ๊ะบะนั่นคือมัน 100 เนี่ย ผมหื้อ 80-90 ปู้นนะ เพราะว่ามันตี้ไหนมันก็เล่นเนาะ ไอ้นั่นมันเป๋นลูกผสมนะครับผม เป๋นลูกผสม นี่ครับผม แต่ไอ้ตั๋วเนี้ยคือว่ามันเป๋นนกป่า ก็ต้องเข้าใจ๋เนาะ นกป่าก็ โอ้ ถึงว่า นี่บ่เต็มตี้จริงๆ มันถ่ายหน้าเป๋นซี่เป๋นซี่เลยนะครับ นี่ครับ มันค้ำอยู่ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเนาะ เดี๋ยวเอาไปแก้กั๋นยี่ตุ้มดีกว่า ถือว่าเล่นพอประมาณเนาะ เล่นพอประมาณ พอจับเชลยได้ นกเสียงประมาณนี้ นกป่าจะบ่ค่อยกั๋วนะครับผม นี่ สวยครับ ไอ้ตั๋วนี้มันจะบินตกทางไก๋มาเลยนะ ไอ้ตั๋วนี้ มันจะบินจากตี้ไก๋ๆ มาเลยนะครับผม มาเหยียบ ตั๋วใหญ่ อู้ ใหญ่ ควายเห็นจิม นี่ครับ แน่นอน หวานจ๊วก ควายงง <laughs> ดูก่อนเนาะ ดูก่อน ก็เชลยตั๋วนี้ก็เป๋นเชลยตี้หยังนี่ จ๋ำบ่ได้ <laughs> ไปเรื่อยๆ เนาะ เชลยตั๋วนี้ เจ้าเพชรเมืองแพร่ แต่งไปหั้นละ จัดให้นะครับผม ขึ้นขยมเจ๋นปะทู เสียจื้อเก่งคนเมืองแพร่หมดเนาะ เดี๋ยวนี้ ขึ้นขยมบัดอี้แล้ว บ่ลั่น สวยนะครับผม นกตั๋วนี้สวย เพชรเมืองแพร่จัดให้ นี่ สวยๆ นกป่าเมืองแพร่ครับผม ตั๋วใหญ่ครับผม ตั๋วนี้ เดี๋ยวจะเอาให้ดูตี้ว่ามันติดนะ โอ้ เอ็ด ประมาณนี้ นี่ กัดก่อน แน่นอน แน่นอน อู้ สร้อย เดี๋ยวไปต๋ามสร้อยรอบคอมันกับหัวคอกั๋น กาโต้มาละ ใส่ถุง ใส่ถุงอะ ป้นถุงเชลยอาจ๋ารย์แดงนะ แน่นอน แตะถุงเชลยอาจ๋ารย์แดงตึงหมานเลยเหรอ <laughs> เสียนจอย หลังปี๋ใหม่งานเข้า เซียนเบ้นหยัง งานเข้าหมด ไอ้เราหยุด เขาทำงาน ช่วงเราทำงาน เขาหยุด นี่แหละครับ มันโบ๊ะบะกั๋นจะนี่แหละ นี่ครับ ถุงเชลยอาจ๋ารย์แดง ใครสนใจติดต่อสอบถามได้เด้อ 150 รวมส่งครับผม สอบถามได้เด้อ เมื่อกี้คือว่า มันเหยียบบ่ลง ตี้แต๊มันยางอ่อนเลยนะ มันเหยียบบ่ลง สลักมันก็นิดเดียว แต่ยังถึงเหยียบบ่ลงหัวครับ นี่ นี่ครับ มันจะมีส่วนนี้ นี่ นี่ครับ มีเหล็กอยู่ส่วนนี้นะครับผม ผมพางนะตะกี้ ผม <laughs> ไม้มันจะโดขึ้น เดี๋ยวดู มาพลาดโอกาสเลย ดีมันยังเข้าหาอยู่ ดุครับ นกดุจะได้มันเข้า เมื่อกี้ผมพางนะครับผม เมื่อกี้ผมพาง พางแล้วก็ เหมือนกับว่า ผมเอากิ่งไม้อะ ตอนแรกคือว่า กิ่งไม้มันขึ้นมาจะนี่เลยนะครับ นี่ ก็หันมันเป็นพุ่มเป็นอย่างสวยเนาะ เอาบังตังหน้า บังคับมันเข้า เหยียบโซนนี้ นี่ ที่จริงมันอ่อน อ่อน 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 เนี่ย กิ่งไม้เนี่ยมันยันไว้ นี่ครับ เนี่ย ตะกี้มันเป็นกิ่งใหญ่นะ ผมเอาออกไป มันยันไว้อะ มันยันไอ้เหล็กตรงเนี้ย แล้วนี่เหยียบบ่ลงอะ สังเกตนก สังเกตนกอันเนี้ยครับผม สังเกตนกที่ว่ามันขึ้นตะกี้เนาะ มันบ่มีดิ้น บ่มีหยังสักหน่อยเลยนะครับผม ตี้แต๊มันหย่ำน้อยเดียวมันก็ ตี้แต๊ระบบของผมเนี่ยมันจะบ่พลาดเลยนะ ถ้าบ่หลุด บินหลุดบินหยังออกไปเนาะ กิ่งเหยียด เหยียดเหมือนกับมันเสียบไปตรงเนี้ยครับผม เหมือนกับมันเสียบไปตรงเนี้ยเนาะ เออ มันยันไว้อะ อันนี้ผมก็เลยบ่ยากครับ แก้ปัญหาก็คือกดพุ่มหมู่นี้ลง อันนี้ก็คือมันก็ฟรีสไตล์เนาะ นี่ก็ยัง เนี่ย มาดูเลย นิดเดียวอะ นี่แต่ เนี่ย ผมก็แก้ด้วยการกดไอ้พวกนี้ลง กดไอ้พวกนี้ลง แล้วก็นี่นะครับ น้ำหนักของตัวนกเนาะ นี่ครับ ยังไงมันก็ <laughs> อ่ะ ลองดูไหม ลองดูไหม นี่แต่ โอ้ย ระบบมันลั่นยังไงเลยนะ เอาไปพลาดเองเนาะ นี่นะครับ ตัวนกนะครับ น้ำหนักของตัวนกโดยตรงนะครับ ตะกี้วางปล่อยลงจ้ะครับ อันนี้ผมเอาวางเฉยๆนะครับ นี่ บ่ได้กำโยนใส่นะครับ แค่เอาวางนะครับ นี่ น้ำหนักมันก็ มันได้อยู่แล้ว ยังไงก็ได้ แต่เอาไปพลาดเอง อ๋อ บ่เป็นหยัง ทุกอย่างมีผิดมีพลาด แล้วเราก็ต้องแก้นะครับผม แก้ง่ายๆ ประมาณนี้เนาะ โอเคเนาะ ก็ไอ้อย่างนี้ ไอ้เพชรเมืองแพร่ นี่ครับ นกฝึกเนาะ ใครที่ว่าสนใจ เอาไปฝึก เอาไปหยังก็ ราคาบ่แพงเนาะ ราคาบ่แพงก็เปิดที่ 2,000 รวมส่งนะครับผม ไอ้ตัวนี้ นี่ สวยๆ สวยๆ นกสวยๆ ก็แบ่งของอาจารย์จอย เซียนจอยมา นี่ครับ ก็นกมันมีเยอะแล้วเนาะ นกมันมีเยอะก็แบ่งกันไปเล่นไปดูของ นี่ครับ สนงสนับปีกสวย เสียงเล็ก 1 ไป 2 เนาะ ไอ้ขันเนาะ ไอ้หนึ่งกุก บางครั้งก็มีสองกุกบ้าง ส่วนมากก็จะเป็นหนึ่งกุกนะครับผม ประมาณนี้เนาะ ไอ้นกตัวนี้มันจะประมาณนักหนุน ไอ้อย่างว่านกเขามีหนุนมีหยัง อันนี้คือว่า 100 ผมหื้อประมาณ 30-40 เอง ยังบ่โอเคเนาะ ยังบ่โอเค นกมาประมาณไหน ผมว่าประมาณนั้นนะครับผม แต่ถ้าเป็นไอ้โบ๊ะบะ นั่นเป็นอีกอย่างหนึ่ง ไอ้นั่นมันสามารถเล่นได้เลยอะ ที่ไหนเล่นได้หมดทุกที่ สายปุ้งสายป่าอย่างเล่นได้หมด อันนี้ก็เป็นสายป่า ไอ้สายข้างเมือง อย่างนี้ได้อยู่ แต่เป็นสายไฟอย่างนี้บ่แนะนำเนาะ สายเมืองแต๊ๆ บ่แนะนำ เพราะว่ามันเป็นนกป่านะครับผม นกป่า ป่าเมืองแพร่นะครับผม นี่ ประมาณนี้เนาะ นี่ผ่อตั๋วใกล้ๆ นี่ครับ เจ้าเพชรเมืองแพร่ สวยนะครับผม ทรงอาก๋านอะหยังของเขาสวย อยู่บ้านอาจไม่เท่าไหร่ แต่ออกมาเป๋นแหมตั๋วแล้ว นี่ นี่ สนับปีกสวยนะครับ ใส่ปอขาว่าอะหยังวะ <laughs> ก็บ่ได้ดูสักทีครับ โอเคครับ แน่นอน หวานจ๋อครับผม ไป